มีปืน up level 7 2กระบอกนะครับผมเป็น FAMAS นะ แล้วก็จะมีเป็น โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้พี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคนก็ <coughs> อ่ะหาวเฉยจังหวะนี้ โอเคนะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมีโค้ดนะอันนี้เป็นโค้ด1นะครับทุกคน1โค้ดนะทุกคนนี่ฮะตรงนี้ก็พี่ไม่รู้ว่าใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองไปใส่กันดูเด้อทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะทุกคน ก็สำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนก็ลองเอาไปใส่กันดูนะครับ น้องๆโอเคนะครับผมก็นี่ครับทุกคนก็จะเรียบร้อยนะครับผมและกดสำเร็จนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนมาจิ้มตรงขวามือเนาะมันก็จะมี ยอดนะครับผมตามนั้นเลยนะครับก็น้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะพามาดูที่ร้านสุดแลนะทุกคนก็ นะครับผมก็ลองเลือกได้นะครับผมว่าน้องๆแบบว่าอยากได้แบบไหนนะครับทุกคนให้มันมีปักธงสุดตึงด้วยนะทุกคน ก็ลองจัดได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะมาจัดเป็นหัวเซตหัวค้างคาวนะครับทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวชายหญิงเนาะ หรือเปล่านะครับทุกคนอาจจะมีหัวค้างคาวผู้ชายอย่างเดียวก็ได้นะผมแต่ว่ามีแน่ๆคือหัวค้างคาวนะครับน้องๆ โอเคนะครับผมขอจัดเป็นนี้นะครับทุกคน จัดเลยละกันนะทุกคน โอเคครับทุกคน มันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับผมพอเข้ามาในหน้านี้ก็เดี๋ยวเราไป เอาไปใส่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่มารีวิว ให้น้องได้ดูพร้อมๆกัน นะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็น ไอดีหัวค้างคาวนะครับทุกคนก็จะมีหัวค้างคาวนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับผมแร็คนาร๊อคนั่นเองนะครับทุกคน ก็จะมีนะครับผมชุดบูล็อกนะครับผมทีมแซดนะครับแล้วก็จะมีกางเกงเป็นกางเกงเรดไลท์นะทุกคน แล้วก็มีหมัดนะครับผมเป็นหมัด เขาเรียกว่าอะไรหมัด น้ำแข็งนะครับทุกคน มีปืน up level 7 2กระบอกนะครับผมเป็น FAMAS นะ แล้วก็จะมีเป็น นี่ครับ ปืน up level 7อีกหนึ่งกระบอกนะครับผมเป็น ซองยาวนะครับผม up level 7นะครับน้องๆนี่โคตรตึงทุกคน เป็นไง เป็นไงครับทุกคนน้องๆก็ สำหรับนะครับผมน้องๆก็ ตึงๆเลยนะครับผมมีท่าผีนะครับมีท่านี้นะครับทุกคน นี่ท่านั่ง ตึงๆเฮ้ยมีปืนเอาเลเวล8ด้วยอีกหนึ่งกระบอกนะครับน้องๆ เอ้า คือพี่มองไม่เห็นนะครับน้องๆนี่มีท่าวาดรูปด้วย นะครับผมซีซั่นล่าสุดนะ นี่เป็นไง ตึงบ้าทุกคน โอเคผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อสำหรับพิกัดเดี๋ยวใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะทุกคนโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้บ๊ายบายครับ